กองทัพอเมริกายอมรับการมีตัวตนของ UAP แถมจัดวางโครงสร้างกองทัพอวกาศใหม่แล้วครับ ไม่ว่าจะมองยังไงก็ดูเหมือนสงครามอวกาศชัดๆเลย
นี่หนวกหูน่ะ ถึงจะไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว แต่ถ้าเรื่องผีฉันเชื่อนะ
ผีเผลอมันจะไปมีได้ยังไงกัน
หา บอกไว้ก่อนนะว่ายายของฉันน่ะเป็นคนทรง
ไงนะ
ถ้าวิญญาณร้ายแล้วก็ข้าทิ้งไปแล้ว ข้างในตัวหมอนี่มีบางอย่างแฝงอยู่
เราคือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิผู้เป็นมิตรครับ
ฮะ
ฉันกลายเป็นผู้ที่ถูกเลือก เพราะว่าสวยเกินไปแน่เลย โอ้ย
หมอหมอน่ารักจุงเบยครับฮาฟูเรียกฉันจิจิก็ได้
เดี๋ยวข้าจะกลืนกินเจ้าอย่างแน่นอน
โอคารุนเร่งเครื่องเลย
Dandadan
สุดยอดพลังเอ่อล้นออกมาเลยเฟ้ย